แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ เด็กชายวัย 4 ขวบย่องเปิดประตูบ้านหนีเที่ยว ผู้ปกครองตามหาวุ่น เรื่องราวของเด็กวัย 4 ขวบแอบหนีออกจากบ้านขณะพ่อแม่หลับ สะดุ้งตื่นขึ้นมาไม่พบจนกู้ภัยตามมาส่งคืนสู่อ้อมอกรายนี้ เกิดขึ้นเมื่อสายวันที่ 21 ตุลาคม 2565 เวลาประมาณ 9:30 น.หน้าคลินิกนายแพทย์วรการ หมู่ที่ 2 ตำบลสูงเม่น ริมถนนเลนขาล่องตรงข้ามโรงเรียนเทพนารี มีชาวบ้านเห็นเด็กชายคนหนึ่งเดินทางมาจากส.ซุปเปอร์ มานั่งอยู่เก้าอี้นั่งรอแพทย์ จึงสอบถาม เด็กพูดภาษากลาง เป็นเด็กชายวัยประมาณ 4 ขวบ นุ่งชุดสีเขียวลายไดโนเสาร์ ชาวบ้านร้านค้าร่วมตำรวจสายตรวจพยายามสอบถามหาผู้ปกครอง ต่อมากู้ภัยสูงเม่นได้ออกตามหาญาติ จากการสังเกตพบว่าเป็นเด็กร่าเริง บุคลิกเหมือนมีการเลี้ยงดูมาอย่างดี จึงเอาขนมให้ทาน เอานมให้ดื่ม ตำรวจสายตรวจเอาโทรศัพท์มาให้เล่นก็เล่นเกมร่าเริงเหมือนเด็กทั่วไป แต่ไม่ยอมบอกว่าบ้านอยู่ไหน พ่อแม่ชื่ออะไร จากนั้นตำรวจสายตรวจได้ประสานศูนย์วิทยุของสภ.สูงเม่น ช่วยหาข้อมูลมีใครมาแจ้งเด็กหายหรือไม่ ก่อนนำโทรศัพท์มาถ่ายภาพเด็กส่งให้ตำรวจสายตรวจประจำตำบลต่างๆ ช่วยติดตามหาผู้ปกครอง พร้อมกันนี้หน่วยกู้ภัยสูงเม่นออกตามหาบ้านเด็กเจอจนพบว่าอยู่แถวหลังห้างสอซุปเปอร์มาร์เก็ต โดยกู้ภัยรับผู้เป็นแม่ขึ้นรถมากับรถกู้ภัยมารับเด็กซึ่งนั่งรออยู่ที่หน้าคลินิกหมอวรการด้วยความดีใจ ผู้เป็นแม่เมื่อเห็นลูกชายถึงกับโผอุ้มลูก ส่วนพ่อขี่จักรยานยนต์ตามมารับ จากการสอบถามผู้ปกครองได้ความว่าเด็กแอบเปิดประตูบ้านออกมาตอนพ่อแม่หลับ พอตื่นขึ้นมาไม่พบลูกทั้งผู้เป็นพ่อและแม่ก็ออกตามหาแถวย่านชุมชนใกล้บ้าน และไปทางแถวตลาดสูงเม่นก็ไม่พบ จนพบหน่วยกู้ภัยสูงเม่นมาหาที่บ้าน พบผู้เป็นแม่และพากันขึ้นรถมารับตัว ท่ามกลางความดีใจของทางครอบครัว นึกว่าเด็กหายไปแล้ว ก่อนมารดาขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยดูแลและช่วยให้การช่วยเหลือติดตามหาผู้ปกครองดังกล่าวค่ะ
โอ้ออกมายังไง
ไม่เรียกพ่อหนู พ่อมาทำไมลูก
เออออกมายังไงเนี่ย
เขาเดินออกมาเองจากห้องค่ะ เนี่ยอยู่หลังร้านสอนเนี่ยค่ะ
เออเดินออกมาเอง
เขาเปิดประตู มาเองพ่อเขาหลับค่ะ แล้วหนูอยู่ข้างนอกเขาซื้อของ
อ๋อพ่
พ่อหลับ
อหลับบ้านอยู่ไหนนะ
หลังร้านสอค่ะ
หลังร้านสอ ก็เห็นร่าเริงอยู่อ่ะ
ลาค่ะ
เขา เออเขากลัวเป็นน้ำเป็นต้าไหมก็
นี่มาประกาศ